สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ หลายคนอาจจะสงสัยหรืออาจจะรู้สึกกลัวนิดๆด้วยซ้ำนะคะว่า พอร่างกายเราตายไปแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าจิตของเรามันไปไหนต่อ หรือเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาจากวิดีโอชุดหนึ่งค่ะ ซึ่งนำเสนอมุมมองทางพุทธศาสนาที่อาจจะ พลิกความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลยก็ได้นะคะ
ครับ คือปกติเราอาจจะติดภาพว่าร่างกายก็เหมือนหลอดไฟ พอมันแตกแสงสว่างซึ่งก็คือจิตเนี่ยมันก็ดับไปด้วย จบกันไปแค่นั้น
ใช่ใช่ค่ะ นึกภาพออกเลย มันดูเป็นอะไรที่ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เหมือนทุกอย่างหายวับไปเลย
ครับ แต่ว่าแนวคิดที่เราจะคุยกันวันนี้เขาเสนอภาพที่ต่างออกไปเลยนะ เขาบอกว่าจิตอาจจะไม่ใช่สิ่งของที่แบบจะแตกสลายหรือถูกทำลายได้ แต่เป็นเหมือนกระบวนการที่มันไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มากกว่า
โห น่าสนใจมากตรงคำว่ากระบวนการนี่แหละค่ะ ไม่ใช่สิ่งของ แสดงว่าวิธีคิดนี่คนละแบบเลยนะคะ งั้นเริ่มตรงไหนดีคะ ถ้าไม่ใช่สิ่งของแล้วจิตในมุมมองแบบนี้มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ แทนที่จะคิดถึงหลอดไฟนะให้ลองนึกภาพเป็น แม่น้ำดูครับ จิตในทางพุทธเนี่ยไม่ใช่ก้อนอะไรที่มันคงที่นิ่งๆนะครับ แต่เป็นกระแสที่ไหลไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย เขาเรียกว่าจิตตสันตานหรือ stream of consciousness นะครับ ขณะจิตหนึ่งดับไป มันก็เป็นปัจจัยให้ขณะจิตต่อไปเกิดขึ้นสืบเนื่องกันไปไม่ขาดสาย
อ๋อ เหมือนแม่น้ำที่น้ำในแต่ละจุดที่เราเห็นมันไม่ใช่โมเลกุลเดิม แต่ตัวกระแสโดยรวมมันก็ยังไหลไปเรื่อยๆ แบบนั้นเหรอคะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
แต่เดี๋ยวนะคะ ถ้ามันเป็นแค่กระแสที่เกิดเกิดดับดับต่อเนื่องกันแบบนี้ แล้วมันจะข้ามจากชีวิตนี้ไปอีกชีวิตหนึ่งได้ยังไงล่ะคะ ฟังดูแล้วมันก็น่าจะดับหายไปพร้อมกับร่างกายเลยสิคะ
คำถามดีมากครับ ตรงนี้แหละครับที่เราต้องเข้าใจหลักการสำคัญข้อหนึ่งก่อนเลย คือการเกิดขึ้นของจิตเนี่ยมันต้องอาศัยปัจจัยเสมอ คือมันไม่ได้อยู่ๆก็เกิดขึ้นมาเองลอย
ปัจจัยอะไรบ้างคะ
ๆ ครับ พระพุทธเจ้าเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้นะครับ ตอนที่แก้ไขความเข้าใจผิดของพระรูปหนึ่ง ชื่อพระสาติ ใน มหาตัณหาสังขยสูตร พระสาติท่านเข้าใจว่ามีวิญญาณที่เป็นตัวตนเดิมๆท่องเที่ยวไปเกิดใหม่เรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินเรื่องนี้อยู่ค่ะ
แต่พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนเลยนะครับว่า วิญญาณอาศัยปัจจัยจึงเกิดขึ้น นอกจากปัจจัยแล้วความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณไม่มี
หมายความว่าจิตจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุปัจจัยมารวมกันเท่านั้น ไม่ได้มีอยู่เอง
ถูกต้องครับ เหมือนกับการเห็นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีตาใช่ไหมครับ แล้วก็มีรูปหรือสิ่งที่เรามองเห็น แล้วก็ต้องมีแสงสว่างด้วย ขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง การเห็นก็เกิดไม่ได้
ค่ะ
การได้ยินก็เหมือนกัน ต้องมีหู แล้วก็ต้องมีเสียง หรือแม้แต่ความคิดที่เรียกว่ามโนวิญญาณเนี่ยก็ยังต้องมีใจ คือมีตัวรับรู้กับมีเรื่องที่คิด หรืออารมณ์เข้ามา จิตมันเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปัจจัยพร้อม ไม่ใช่ตัวตนที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ
โห พอโหมันก็เชื่อมกันถึงเรื่องอนัตตาเลยสิคะ ที่บอกว่าไม่มีตัวตนถาวร
ใช่เลยครับ เชื่อมโดยตรงเลย
แต่อนัตตาเนี่ยหลายคนก็ยังสับสนนะคะ มันไม่ใช่การบอกว่าเราไม่มีตัวตน เราไม่มีอยู่จริงแบบนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่การปฏิเสธประสบการณ์ครับ เรามีความคิด เรามีความรู้สึกจริง ๆ แต่อนัตตาเนี่ยชี้ให้เห็นว่าเบื้องหลังประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันไม่มีแก่นแท้หรืออาตมันที่เป็นเจ้าของแบบถาวรจริง
อ๋อ
ๆ สิ่งที่เราเรียกว่าฉันหรือจิตของฉันเนี่ยมันเป็นแค่ชื่อที่เราใช้เรียกกระบวนการที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คล้ายๆ กับที่เราเรียกแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว น้ำในแม่น้ำมันก็เปลี่ยนไปทุกวินาทีเลย ไม่ใช่น้ำก้อนเดิมสักหน่อย
อ๋อ อ๋อ เข้าใจภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ คือมันเป็นกระบวนการที่ไหลไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ตัวตนที่เป็นก้อนๆ โอเคค่ะ งั้นถ้าเป็นแบบนี้ ความตายของร่างกายก็ไม่ใช่จุดจบของกระแสจิตนี้โดยตรงแล้วสิคะ
ถูกต้องครับ ในมุมมองนี้ความตายคือการสิ้นสุดลงของปัจจัยชุดใหญ่ชุดหนึ่งก็คือร่างกาย เหมือนกับว่าตลิ่งของแม่น้ำมันพังลงไป
อือฮึ
แต่น้ำในแม่น้ำมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันยังคงเป็นกระแสที่ไหลต่อไปได้อยู่ อาจจะเปลี่ยนทิศทางไปบ้าง หรือเปลี่ยนรูปแบบไปตามปัจจัยอื่น ๆ ที่ยังเหลืออยู่ หรือที่เกิดขึ้นใหม่
แล้วอะไรคือปัจจัยอื่นที่ว่าล่ะคะ อะไรคือตัวขับเคลื่อนหรือเป็นพลังงาน ให้กระแสน้ำนี้มันยังไหลต่อไปได้ แม้ตลิ่งจะพังไปแล้ว ในข้อมูลที่เราดูกันมาเหมือนจะชี้ไปที่คำว่ากรรมนะคะ
ใช่ครับ กรรมนี้แหละครับ คือตัวขับเคลื่อนสำคัญ แต่ต้องเคลียร์ความเข้าใจผิดที่ฮิตกันมากๆก่อนนะครับ
ความเข้าใจผิดอะไรเหรอคะ
คือหลายคนจะนึกว่ากรรมเป็นเหมือนระบบศาลเตี้ย มีผู้พิพากษาลึกลับ คอยให้รางวัลลงโทษอะไรแบบนั้น ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยนะครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ครับ ในทางพุทธ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนเลยว่า เจตนานั่นแหละ คือกรรม
เจตนา หมายถึงความตั้งใจเหรอคะ
ใช่ครับ กรรมคือเจตนา หรือความจงใจ ความตั้งใจในการกระทำของเรา ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจนี่เองครับ ไม่ใช่แค่ตัวการกระทำภายนอกอย่างเดียว
โห เจตนานี่เองที่เป็นตัวกำหนด แสดงว่าไม่ใช่แค่เราทำอะไร แต่สำคัญที่ว่าเราตั้งใจจะทำอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ ฟังดูเหมือนกับว่าเรากำลังตั้งโปรแกรมหรือกำหนดทิศทางให้กระแสจิตของเราเองอยู่ตลอดเวลาเลยสิคะเนี่ย
ใช่เลยครับ คิดแบบนั้นก็ได้ เปรียบเทียบได้อีกอย่างเหมือนเรามีสวนในใจของเราอยู่นะครับ ทุกครั้งที่เราทำพูดหรือคิดอะไรด้วยเจตนา ก็เหมือนเรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในสวนนั้น
หว่านเมล็ดพันธุ์
ครับ ถ้าเจตนาดี เช่น มีเมตตาช่วยเหลือคนอื่น ก็เหมือนเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ความเมตตาลงไป ถ้าเจตนาร้ายพูดจาทำร้ายคนอื่น คิดปองร้าย ก็เหมือนเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความขุ่นเคือง ความโกรธลงไป
ค่ะ
บางเมล็ดมันก็อาจจะงอกเร็ว เห็นผลเร็ว บางเมล็ดก็อาจจะรอเวลา รอสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก่อน แต่เมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยมันถูกแบกไปกับกระแสจิตของเรา เดินทางต่อไปเรื่อยๆ
แล้วเมล็ดพันธุ์หรือเจตนาเหล่านี้มันมีพลังขับดันให้กระแสจิตข้ามจากชีวิตนี้ไปสู่ชีวิตหน้าได้ยังไงคะ มันมีกลไกอะไรอธิบายเรื่องนี้ไหมคะ ฟังดูมันมหัศจรรย์เหมือนกันนะคะ
มีครับ มีกลไกอธิบายเรื่องนี้อยู่ครับ ค่อนข้างซ้ำซ้อนหน่อย เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท หรือ dependent origination ถ้าจะแปลง่ายๆก็คือ หลักการที่ว่าสิ่งต่างๆ มันเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัยสืบเนื่องกันไปเป็นทอด
ปฏิจจสมุปบาท อือหือ
ๆ ในบริบทของการสืบต่อหลังความตายเนี่ย จุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ
ค่ะ
1. คือความไม่รู้ หรืออวิชชาครับ คือความไม่เข้าใจความจริงของชีวิต ไม่เข้าใจเรื่องทุกข์เรื่องอนัตตาอะไรพวกนี้
ค่ะ
ความไม่รู้นี่แหละ มันทำให้เกิดตัณหา คือความอยาก ความทะยานอยากต่างๆ แล้วก็เกิดอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น ว่ามีตัวเราจริง ๆ ของเราจริง
อ๋อ เพราะไม่รู้เลยอยากเลยยึด
ๆ ซ้ำๆซ้ำๆไปตามความอยากความยึด จนมันกลายเป็นนิสัย เป็นแนวโน้ม เป็นพลังงานที่สะสมเอาไว้
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ทีนี้พลังงานจากสังขารหรือเจตนาที่สะสมไว้นี่แหละครับ ที่มันกลายเป็นเหมือนแรงส่งหรือโมเมนตัมผลักดันให้เกิดจิตขณะใหม่ หรือที่เรียกว่าวิญญาณนะครับ ให้เกิดขึ้นในภพภูมิใหม่ หรือสภาวะใหม่ หลังจากที่ร่างกายเดิมนี้มันแตกดับไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ขอทวนนิดนึงนะคะ หมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีวิญญาณที่เป็นก้อนๆ เป็นตัวตัวๆเดินทางข้ามภพไป แต่เป็นแรงส่งจากเจตนาและความยึดมั่นในอดีต ที่มันมีพลังมากพอจะสร้างให้เกิดจิตดวงใหม่ ในสภาวะแวดล้อมใหม่ขึ้นมา เหมือนกับคลื่นลูกเก่ามันส่งพลังงานต่อให้เกิดเป็นคลื่นลูกใหม่
โอ้โห เปรียบเทียบได้ดีมากครับ ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย มันเป็นกระบวนการของเหตุและผลที่ต่อเนื่องกันไปล้วนๆเลยครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวตน หรือวิญญาณที่เป็นอมตะเดินทางไปไหนเลย
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
พระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นทายาท คือเราสืบทอดผลของเจตนาของตัวเราเอง ไม่ใช่มีใครมาลิขิตให้เราเป็นไป
ค่ะ
ดังนั้น ไอ้กระแสจิตของเราเนี่ย มันไม่ได้ไหลไปเรื่อยๆ อย่างไร้ทิศทางนะครับ แต่มันถูกนำทางโดยคุณภาพของเจตนาที่เราสั่งสมเอาไว้ในแต่ละวันนี้แหละ ทั้งความเมตตา ความโกรธ ความกลัว ความยึดติดต่างๆ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระแสที่จะไหลต่อไป แม้ร่างกายนี้จะไม่อยู่แล้วก็ตาม
เข้าใจเรื่องแรงขับเคลื่อนแล้วค่ะ คือกรรมหรือเจตนา แต่ยังติดใจนิดหน่อยตรงรอยต่อค่ะ คือช่วงขณะที่เปลี่ยนผ่านจากชีวิตหนึ่งไปสู่อีกชีวิตหนึ่งเนี่ย อะไรคือตัวเชื่อมจริง ๆ ในเสี้ยววินาทีนั้นคะ ตอนที่จิตสุดท้ายกำลังจะดับ แล้วจิตดวงแรกของชีวิตใหม่มันเกิดขึ้นมาแทนที่ได้อย่างไร
ครับ ตัวเชื่อมที่สำคัญมากๆเลยก็คือตัณหาที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นะครับ
ตัณหาความอยากเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวะตัณหา คือความอยากที่จะมีอยู่ อยากที่จะเป็นต่อไป อยากที่จะดำรงอยู่
อ๋อ ความอยากมีอยากเป็น
ครับ ในขณะที่ใกล้จะตายเนี่ย แม้ร่างกายกำลังจะดับ แต่ถ้าจิตยังมีความอยากที่จะอยู่ต่อ อยากจะเป็นนั่นเป็นนี่อันแรงกล้าอยู่ไอ้ความอยากนี่แหละครับ มันจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กเลย ดึงดูดกระแสจิตให้พุ่งไปหา หรือไปเกาะเกี่ยวกับสภาวะใหม่ หรือปัจจัยชุดใหม่ ที่มันสอดคล้องกับกรรม หรือพลังงานที่เราสะสมเอาไว้
เหมือนกับว่าความอยากมีชีวิตอยู่ต่อมันดึงให้ไปเกิดใหม่
ทำนองนั้นเลยครับ มันเป็นแรงผลักดันสุดท้ายที่สำคัญมาก
อ๋อ จำได้ว่าในมหาตัณหาสังขยสูตรก็พูดถึงปัจจัย 3 อย่างที่ต้องมาประชุมพร้อมกัน ถึงจะเกิดการปฏิสนธิได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย คือ 1. ต้องมีการร่วมกันของบิดามารดา 2. ต้องเป็นช่วงเวลาที่ฝ่ายมารดาพร้อมที่จะตั้งครรภ์ได้ทางชีววิทยา และ 3. อันนี้สำคัญเลย คือต้องมีคันทัพพะ แกนดบะ ปรากฏอยู่ด้วย
คันธพะ นี่คืออะไรคะ ใช้ดวงวิญญาณที่พูดถึงกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ดวงวิญญาณเรลอยแบบนั้นนะครับ คำว่าคันธพะในที่นี้หมายถึงกระแสจิตจากภพก่อน ที่กำลังจะมาเกิดนั่นแหละครับ คือมันมีโมเมนตัมหรือมีแรงส่งจากกรรมและตัณหาอยู่กำลังมองหาหรือแสวงหาสภาวะที่เหมาะสมเพื่อที่จะเกิดใหม่ ถ้าขาดคันธพะหรือกระแสจิตที่พร้อมจะเกิดนี้ไป แม้พ่อแม่จะพร้อม ร่างกายแม่จะพร้อม การปฏิสนธิก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
อ๋อ แสดงว่าคันธพะก็คือตัวกระแสจิตที่ถูกผลักดันมาด้วยกรรมและตัณหานี้เอง ที่พร้อมจะเชื่อมต่อกับปัจจัยทางกายภาพใหม่
ใช่ครับ เป็นเหมือนพลังงานที่ส่งต่อมากำลังหาที่ลง
ๆ ทีนี้ก็มาถึงคำถามคลาสสิกเลยค่ะ ที่หลายคนสงสัยมาก ถ้าไม่มีตัวตนแล้วอะไรกันแน่ที่ไปเกิดใหม่ ถ้าไม่ใช่คนเดิมแล้วใครไปรับผลกรรม อันนี้จะอธิบายยังไงให้ชัดๆดีคะ
ครับคำถามนี้คลาสสิกจริง ๆ มีคำอุปมาที่คลาสสิกไม่แพ้กันเลยครับ อยู่ในคัมภีร์มิลินตปัญหา พระนาคเสนท่านตอบพระยามิลินไว้
อุปมาว่ายังไงคะ
ท่านเปรียบเทียบกับการจุดเทียนเล่มที่สองจากเปลวไฟของเทียนเล่มแรก แล้วก็ดับเทียนเล่มแรกไป
ค่ะ นึกภาพออกค่ะ
คำถามคือ เปลวไฟของเทียนเล่มที่สองเนี่ย มันเป็นเปลวไฟเดียวกับเปลวไฟของเล่มแรกไหม
อืม ก็ไม่ใช่เปลวเดิม เพราะเล่มแรกดับไปแล้ว แต่มันก็เกิดมาจากเล่มแรกนี่นา
ถูกต้องครับ จะบอกว่าเป็นเปลวเดียวกันเป๊ะๆก็ไม่ใช่ แต่จะบอกว่าเป็นคนละเรื่องกันเลย ไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ไม่ใช่อีก เพราะเปลวไฟที่สองมันเกิดขึ้นได้ก็เพราะอาศัยเปลวไฟจากเล่มแรก มันคือความต่อเนื่องของกระบวนการเผาไหม้นะครับ ไม่ใช่การย้ายเนื้อไฟหรือตัวไฟก้อนเดิมข้ามจากเทียนเล่มหนึ่งไปอีกเล่มหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการส่งต่อเงื่อนไข หรือปัจจัยให้กระบวนการมันดำเนินต่อไปได้ ไม่ใช่การส่งต่อตัวตนหรือสิ่งของ
ใช่เลยครับ จิตขณะสุดท้ายของชีวิตนี้ ที่เรียกว่าจุติจิต คุติจิตตะเนี่ยมันดับลง แต่การดับของมันนั่นแหละเป็นปัจจัยโดยตรงให้เกิดจิตขณะแรกของชีวิตหน้า ที่เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ ปฏิสันธิวิญญาณะขึ้นมาแทนที่ทันที ไม่มีสิ่งใดที่เป็นวัตถุหรือเป็นตัวตนคงที่ข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น แต่กระบวนการมันดำเนินต่อไปโดยอาศัยกันและกันอย่างต่อเนื่อง
สุดยอดเลยค่ะ อุปมานี้ชัดเจนมาก
ครับ มีสำนวนในทางธรรมที่ใช้อธิบายสภาวะของผู้ที่ตายไปกับผู้ที่เกิดใหม่ด้วยนะครับว่า ณจะโส ณจะอัญโย
ณจะโสณจะอัญโย แปลว่าอะไรคะ
แปลว่า ไม่ใช่คนเดิม แต่ก็ไม่ใช่คนอื่นครับ
โห ลึกซึ้งจังค่ะ ไม่ใช่คนเดิม แต่ก็ไม่ใช่คนอื่น
ครับ ที่ว่าไม่ใช่คนเดิม ก็เพราะว่าองค์ประกอบต่างๆ ทั้งร่างกายและจิตใจมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เป็นคนละชุดกันแล้ว แต่ที่ว่าไม่ใช่คนอื่น ก็เพราะว่ากระแสของเหตุปัจจัย หรือกระแสกรรม มันยังคงต่อเนื่องมาจากคนเดิม ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันอยู่ที่ความต่อเนื่องของกระบวนการ ไม่ใช่ตัวตนที่เป็นรูปธรรม
สรุปแล้วก็คือ ความตายในมุมมองนี้ ไม่ใช่จุดจบแบบ a full stop แต่เป็นเหมือนสถานีเปลี่ยนถ่าย หรือเป็นสะพานเชื่อมที่พลังงานจากเจตนาและกรรมที่เราทำไว้ ถูกส่งต่อ จุดไฟดวงใหม่ให้ลุกขึ้นมา แม้จะเป็นคนละดวงกับดวงเดิม แต่ก็สืบเนื่องมาจากดวงเดิมอย่างแยกไม่ออก
ใช่ครับ คิดแบบนั้นได้เลย
ทีนี้ถ้าเราลองเอาแนวคิดแบบนี้ มาเทียบกับมุมมองของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่บ้างล่ะคะ อย่างที่ตอนต้นเราคุยกันว่า วิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่มักจะมองว่าจิตสำนึก ความคิดความรู้สึก มันเป็นผลผลิตจากการทำงานของสมอง พอสมองดับ จิตมันก็น่าจะดับไปด้วย แล้วแนวคิดเรื่องกระแสจิตต่อเนื่องนี่ มันจะไปด้วยกันได้ยังไงคะ หรือว่ามันขัดแย้งกันเลย
ครับ ต้องยอมรับว่ามุมมองวิทยาศาสตร์กระแสหลักที่เชื่อมโยงจิตกับการทำงานของสมองเนี่ย มีหลักฐานเชิงประจักษ์สนับสนุนอยู่มากจริง ๆ ครับ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน วิทยาศาสตร์เอง หรือโดยเฉพาะในสายประสาทวิทยา หรือปรัชญาของจิตเนี่ยเขาก็ยังเจอกับสิ่งที่เรียกว่าปัญหาที่ยากของจิตสำนึก The hard problem of consciousness อยู่นะครับ
ปัญหาที่ยากคืออะไรคะ
คือเขายังอธิบายไม่ได้จริง ๆ ว่าทำไมแค่การทำงานทางกายภาพของเซลล์ประสาท การส่งสัญญาณไฟฟ้าเคมีในสมองเนี่ย มันถึงสามารถก่อให้เกิดประสบการณ์ส่วนตัว หรือที่เรียกว่าอัตวิสัย subjectivity ขึ้นมาได้ทำไมเราถึงรู้สึกเจ็บเวลาโดนหยิกทำไมเราถึงเห็นเป็นสีแดงทำไมเราถึงรู้สึกรักหรือเศร้าได้ไอความรู้สึกภายในหรือควอเลียเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากสสารล้วนๆได้ยังไง อันนี้ยังเป็นปริศนาใหญ่ที่วิทยาศาสตร์ก็ยังหาคำตอบสุดท้ายไม่ได้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือช่องว่างตรงนี้นี่เองที่ทำให้ปรากฏการณ์บางอย่างมันดูน่าสนใจขึ้นมา หรือชวนให้เราตั้งคำถามกับมุมมองที่ว่าจิตเท่ากับสมองเท่านั้น แม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นข้อพิสูจน์ชัดเจนก็ตาม
ใช่ครับ อย่างเช่น ปรากฏการณ์ประสบการณ์ใกล้ตายหรือ Near Death Experiences NDEs ที่มีรายงานจากคนทั่วโลก ในหลากหลายวัฒนธรรมที่เล่าประสบการณ์คล้ายๆกัน เช่น รู้สึกออกจากร่าง เห็นแสงสว่าง เจอญาติที่เสียไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งบางทีประสบการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่ทางการแพทย์ถือว่าสมองหยุดทำงานไปแล้ว หรือทำงานน้อยมากๆ
ค่ะ เคยได้ยินเรื่อง NDEs อยู่ค่ะ น่าทึ่งเหมือนกัน
หรืออย่างงานวิจัยของดรเอียน สตีเวนสัน ที่ท่านรวบรวมกรณีศึกษาเด็กเล็ก ๆ ที่ระลึกชาติได้เองนะครับ มีเป็นพันๆเคสเลยนะ เด็กบางคนจำชื่อคน สถานที่หรือเหตุการณ์ในอดีตชาติได้แม่นยำมาก จนสามารถไปตรวจสอบย้อนหลังและพบว่าเป็นเรื่องจริงก็มี
โห มีแบบนั้นด้วยเหรอคะ
ครับ ในมุมมองทางพุทธ ปรากฏการณ์เหล่านี้อาจจะถูกอธิบายได้ว่าเป็นการทำงานของสังขาร หรือรอยประทับทางจิต และเจตนาที่มันฝังแน่นมากๆจากอดีต ที่ส่งผ่านมากับจิตสันตาน หรือกระแสจิตที่ต่อเนื่องนี่แหละครับ
อ๋อ เชื่อมโยงกันได้แบบนี้นี่เอง หรืออย่างกรณีตุลกูในทิเบต ที่เชื่อว่าเป็นการกลับมาเกิดใหม่โดยเจตนาของพระอาจารย์ที่บำเพ็ญบารมีมา เพื่อจะมาช่วยเหลือผู้อื่นต่อ การระบุตัวตนของตุลกูองค์ใหม่ ก็มีทั้งเรื่องนิมิต หรือการทดสอบให้เด็กรู้จักของใช้ส่วนตัวจากชาติก่อน อันนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นการทำนานของสังขารที่สืบต่อมาได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
นี้มันก็ทำให้เราเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างจิตกับร่างกาย มันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราเข้าใจกันง่าย ๆ ก็ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำอยู่เสมอๆเลยคือ ไม่ว่าเราจะได้ยินได้ฟังอะไรมา อย่าเพิ่งเชื่อทันที ให้สอบสวนหรือพิจารณาด้วยตัวเองก่อน
ค่ะ หลักกาลามสูตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในกาลามสูตรพระองค์สอนชัดเจนว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามๆกันมา หรือเพราะเป็นครูบาอาจารย์บอก หรือเพราะมีในตำรา แต่ให้ลองพิจารณา ลองปฏิบัติดู จนเห็นผลด้วยปัญญาของตัวเอง
และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ พระองค์ทรงเน้นประโยชน์ในปัจจุบันมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องภพหน้าหรือไม่เชื่อก็ตาม การใช้ชีวิตที่ดี มีเมตตา มีสติ ไม่เบียดเบียนใคร มันก็เป็นประโยชน์กับเราและคนรอบข้างอยู่แล้วในชีวิตนี้
ถูกต้องที่สุดครับ อันนี้เป็นปัญญาเชิงปฏิบัติมาก ๆ คือถ้าสมมุติว่าภพหน้ามันมีจริง การทำดีในปัจจุบันมันก็ส่งผลดีต่อไปในอนาคต แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่มี อย่างน้อย ๆ ในปัจจุบันเราก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสงบ ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องหวาดระแวง ปลอดภัยทั้งกับตัวเองและผู้อื่น ยังไงก็มีแต่ได้กับได้ครับ
ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ งั้นมาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าจะสำคัญมากๆเลยนะคะ คือถ้ากระแสจิตนี้มันไหลเวียนเปลี่ยนภพชาติไปเรื่อยๆ ตามแรงกรรมแรงเจตนาของเราแบบนี้แล้ว เป้าหมายสูงสุดของทั้งหมดนี้มันคืออะไรคะ หรือว่าเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในแม่น้ำสายนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ นี่คือหัวใจสำคัญของคำสอนทางพุทธศาสนาเลยครับ การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวงจรที่เรียกว่า สังสารวัฏเนี่ย ในทัศนะทางพุทธถือว่าเป็นทุกข์นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่น่าปรารถนาหรือน่าสนุกเลย
อ้าวเหรอคะ แม้ว่าจะได้เกิดในที่ที่ดีๆ สุขสบายก็ยังเป็นทุกข์เหรอคะ
ใช่ครับ เพราะแม้จะได้เกิดในภพภูมิที่ดี มีความสุขแค่ไหน มันก็ยังไม่พ้นความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ สุดท้ายก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายอยู่ดี มันเป็นความสุขที่ไม่เที่ยงแท้ ไม่ยั่งยืน มีคำเปรียบในพระสูตรนะครับว่า น้ำตาที่เราแต่ละคนเคยหลั่งไหลมาแล้ว ในการท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏอันยาวนานเนี่ย มันมีปริมาณมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ซะอีก
โห ฟังแล้วรู้สึกถึงความยาวนานและความทุกข์เลยค่ะ แสดงว่าเป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่แค่การพยายามทำบุญเยอะๆ เพื่อจะได้ไปเกิดในดีที่ขึ้น หรือการพยายามทำให้กระแสทานชีวิตนี้มันสวยงามน่าพอใจขึ้นเท่านั้น
ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดครับ การทำความดี การเกิดในภพภูมิที่ดี มันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าการทำชั่ว หรือเกิดในที่ลำบาก แต่มันก็ยังอยู่ในกระแสอยู่ดี เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ของพุทธศาสนาคือ การก้าวออกจากกระแสธารนี้ไปโดยสิ้นเชิงครับ คือการดับเหตุปัจจัยทั้งหมดที่ทำให้ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นั่นคือการบรรลุสภาวะที่เรียกว่า นิพพาน
นิพพาน หรือนิรพาน นิพพานที่เคยได้ยินว่าแปลว่าการดับ แต่ทีนี้ถ้าเราคุยกันมาตลอดว่ามันไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นแท้ แล้วมันดับอะไรล่ะคะ
คำถามดีมากครับ ไม่ใช่การดับตัวตนครับ เพราะอย่างที่ว่ามันไม่มีตัวตนแท้ ๆ ให้ดับมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่การดับไฟครับ
ดับไฟ
ครับ ไฟในที่นี้คือกิเลส หรือเครื่องเศร้าหมองที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ และความเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมด ได้แก่ไฟคือ โลภะ ความโลภ ความอยากได้ ไฟคือโทสะ ความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท และไฟคือโมหะ ความหลง ความไม่รู้ ความเข้าใจผิด เมื่อไฟทั้งสามกองนี้มันถูกดับลงจนสนิทแล้ว กระบวนการปรุงแต่ง การสร้างกรรมใหม่ที่จะนำไปสู่การเกิดอีก มันก็หยุดลงโดยสิ้นเชิง
อ๋อ ดับกิเลสที่เป็นเชื้อให้เกิดต่อนี้เอง
สูญหายหรือไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่หมายถึงความสงบอย่างยิ่ง เป็นสภาวะที่ปราศจากปัจจัยปรุงแต่งใด ๆ พ้นไปจากแรงผลักดันของกิเลสและกรรม พ้นจากความทุกข์ ความเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง เป็นสภาวะที่เรียกว่าอมตะ คือไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป
โห พอเข้าใจเป้าหมายสูงสุดแบบนี้แล้ว มันเปลี่ยนวิธีมองชีวิตในปัจจุบันของเราไปได้เยอะเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะแค่พยายามทำดีเพื่อหวังผลในชาติหน้า หรือเพื่อความสุขสบาย มันกลายเป็นการฝึกฝนเพื่อออกจากเกม หรือออกจากวงจรนี้ทั้งหมดเลย
มีผลอย่างมากเลยครับ มันทำให้ทุกขณะในชีวิตปัจจุบันมีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีก เพราะทุกคำพูด ทุกคำพูด ทุกการกระทำของเรา มันไม่ใช่แค่การสร้างกรรมดีกรรมชั่ว เพื่อรับผลในอนาคตเท่านั้น แต่มันคือการตัดสินใจเลือกว่า เรากำลังจะเติมเชื้อให้วงจรสังสารวัฏนี้มันหมุนต่อไป หรือเรากำลังจะฝึกฝน เพื่อคลายความยึดมั่น ปล่อยวาง เพื่อก้าวออกจากกระแสนี้ไปทีละน้อย
ค่ะ
การฝึกสติ การเจริญเมตตา การรักษาศีล การให้ทาน มันจึงไม่ใช่แค่การทำเพื่อเป็นคนดีตามมาตรฐานสังคมเท่านั้น แต่มันคือการปฏิบัติเพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของกิเลสและกรรมด้วย
แล้วการมองแบบนี้มันช่วยเรื่องความกลัวตายได้มากน้อยแค่ไหนคะ การมองว่าความตายเป็นแค่การเปลี่ยนผ่านในกระแส
ผมคิดว่าช่วยได้มากเลยนะครับ เพราะเมื่อเราเข้าใจว่าความตายไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง แต่เป็นเพียงแค่ช่วงเปลี่ยนผ่านหนึ่ง ในกระแสที่มันใหญ่กว่าและยาวนานกว่ามาก ความสนใจหรือความกังวลของเรา มันจะค่อยๆย้ายจากจุดจบที่ดูน่ากลัว มาอยู่ที่คุณภาพของการเดินทางในปัจจุบันขณะนี้แทน
อ๋อ เปลี่ยนโฟกัสมาที่ปัจจุบัน
ใช่ครับ เราจะหันมาให้ความสำคัญกับการทำเหตุที่ดีในปัจจุบันให้มากที่สุด คือการฝึกฝนจิตใจ การลดละกิเลส การสร้างกุศล เพราะเรารู้ว่านี่คือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ และเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ไม่ว่าจะในภพชาติต่อๆไป หรือกระทั่งการหลุดพ้นในที่สุด
ค่ะ
เราสามารถเห็นกระแสนี้ที่มันไหลเวียนอยู่ในใจเราเองได้จริง ๆ นะครับ ผ่านการเจริญสติ การภาวนา เราจะเริ่มมองเห็น ความคิด ความรู้สึก ความอยาก เจตนาต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไป เห็นว่ามันเป็นแค่กระบวนการที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตัวตนเราจริง ๆ พอเห็นบ่อยๆ เราก็จะค่อยๆ เรียนรู้ที่จะไม่ไหลตามมันไป ไม่ถูกมันพัดพาไปเหมือนเมื่อก่อน
เหมือนเราเริ่มหัดว่ายทวนกระแส หรืออย่างน้อยก็รู้ทันกระแสมากขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ ธรรมะเหมือนกระจกเงา ส่องให้เราเห็นตัวเอง เห็นกระแสในใจเรานี่แหละ
มีคำสอนครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่เหมือนจะสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ปัจฉิมโออาทที่พระองค์ตรัสก่อนปรินิพพาน ที่ว่า วิยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ
แปลว่าอะไรนะคะ
แต่ว่าสังขารคือสิ่งทั้งหลายที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดครับ เป็นการเตือนสติครั้งสุดท้าย ให้เราเห็นความจริงของความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสิ่ง และให้เราใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีสติ มีความเพียรทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่เราทำได้จริง ๆ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกมุมมองทางพุทธศาสนาเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากการมองว่าจิตไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นเหมือนกระแสธารที่ไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ด้วยแรงขับเคลื่อนของเจตนาหรือกรรม ข้ามผ่านความตายไปจนกว่าจะถึงเป้าหมายสูงสุด คือการดับทุกข์สิ้นสุดการเวียนว่ายที่นิพพาน
ครับ และหัวใจสำคัญที่กระโชยทั้งหมดก็คือการกลับมาตรวจสอบที่ประสบการณ์ตรงของเราเองในปัจจุบันนี้แหละครับ การเฝ้าดูจิตใจ ความคิด เจตนาของตัวเองอยู่เสมอ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามทิ้งท้าย ให้เราลองกลับไปขบคิดกันดูนะคะว่า ในเมื่อเจตนาคือตัวกำหนดทิศทางของกระแสธารชีวิตของเราในทุกๆขณะ แล้วในขณะนี้เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ ชนิดไหนลงไปในสวนใจของเรากันอยู่ การตระหนักรู้และเลือกเจตนาของเราในปัจจุบันขณะนี้ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงกระแสประสบการณ์ของเราในวันนี้ และในวันข้างหน้าต่อไปได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ